ก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสามกว่าแล้วเกือบตีสี่แล้วในขณะที่คนอื่นเขานอนนะเราจะไปเที่ยวกันวันนี้จะไปไหนเดี๋ยวตามผมมาเลยนะตอนนี้ขอเอาของขึ้นรถกัน ตอนนี้เราก็มาถึงรีสอร์ทกันแล้วนะแต่ว่าวันนี้คงยังไม่ได้รีวิวรีสอร์ทให้ดูเพราะว่าเราอะต้องไปลงเรือตอนแปดโมงนะตอนนี้กี่โมงละ เจ็ดโมงละ จากตรงนี้ไปถึงเรือประมาณสิบกิโลได้มั้งเดี๋ยวจะเอาของลงจากรถแล้วก็เตรียมเฉพาะสิ่งที่จำเป็นไปตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรืออ่าวมะขามป้อมแล้วนะครับตอนนี้แปดโมงพอดีเลยมาตรงเวลาเป๊ะตอนนี้เดี๋ยวทีมงานกำลังขนของขึ้นเรือกันนะครับกิจกรรมที่เราทำมาวันนี้ ก็จะมีดำน้ำมีตกปลา แต่ส่วนใหญ่เวลาที่เราฟิกไว้อาจจะเป็นเน้นตกปลาซะส่วนใหญ่นะครับตกลงกับเรือไว้ว่าช่วงเช้าเนี้ย เราจะ ไปดำน้ำสามเกาะหรือสองเกาะอะไรประมาณนี้
บอกเลยนะว่าวันนี้ สักประมาณยี่สิบโลไหม
มาถึงน้ำหนักปลาเหรอ
เปล่าออกไปประมาณยี่สิบโล
ถืออะไรไปด้วยเนี่ยลำโพง อันนี้จำเป็นเหรอ
ไม่จำเป็น
เรือจะออกแล้วเดี๋ยว เราไปเจอกันที่ ที่แรกเขาบอกว่าจะไปที่เกาะมันกลางใช่ไหม
เกาะมันกลาง
อ่าเกาะมันกลางก็ใช้เวลาเดินทางสามสิบนาทีนะครับตอนเราตอนนี้ก็คือไปดำน้ำก่อนที่แรกหลังจากนั้นน่ะ จะเดินทางไปอีกต่ออีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อจะไปถึงเกาะทะลุ อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรวมกันดีกว่าไป โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงเกาะมันกลางกันแล้วนะครับซึ่งเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะแรกที่เขาจะพาเรามาดำน้ำดูปะการังกันส่วนด้านหลังของเกาะมันกลางเนี่ยก็คือเกาะมันในนะครับจะเป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าแต่ว่าเราจะไม่ได้แวะไปที่นั่นหรอกเพราะว่าผมมาตรงมาเคยมาแล้วนะฮะอยากจะเปลี่ยนเป็นใช้เวลาที่เหลือกับการตกปลามากกว่าพี่ไต่เขาบอกว่าตอนนี้ที่พามาหลังเกาะก่อนนะเพราะว่าฝั่งนู้นน่ะน้ำค่อนข้างแรงก็เลยพามาหลบหลังเกาะก่อนตรงนี้น้ำค่อนข้างเบาหน่อยก็เดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านิดหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาลงไปดำน้ำกัน จุดแรกของเรานะฮะตรงนี้ก็คือมันกลางนั่นเองไป ตอนนี้นะฮะ เราก็ได้เดินทางมาถึงเกาะทะลุกันแล้วอยู่ด้านหลัง อ่า ตอนนี้
แผ่นดินไหว
อาการเหมือนแผ่นดินไหวไงไม่รู้ ผมว่า ถ้ายืนตรงนี้อีกสักพักหนึ่งนะ ออกปาก ให้อาหารปลาแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยวันนู้นดีกว่าเดินทางมาจนถึงเกาะทะลุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางเดินค่อนข้างลำบากเลย แล้วก็พอขึ้นมาถึงปุ๊บก็อุทยานก็ เล่นเราก่อนเลยนะฮะคนละสี่สิบบาท ถามว่าสี่สิบบาทนี้คุณได้อะไรบ้าง
ได้เดินสะพานครับสะพานสนุก
คือได้เดินสะพาน อันนี้คือบรรยากาศรอบๆครับประมาณนี้ จบไปสำหรับเกาะทะลุนะฮะ ถ้าสำหรับกลุ่มเพื่อนอ่ะผมมองว่ายังไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าสมมติสำหรับคู่รักอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเคเลย ตอนเนี้ยเราก็ออกจากเกาะทะลุมาแล้ว มาที่ตกปลา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรกลับไปบ้าง นี่คือบรรยากาศด้านล่างของเรือนะครับ แต่ละคนนี่กำลังบอกว่าหาปลากันอยู่เลยเนี่ยดูด้านนี้ ดูสิค่ะ ดูครับพี่หมีนั่งหลังเรือเลย จานัทว่าไงครับจานัทครั้งนี้
นิดหน่อยนะในนั้นน่ะ ได้มาหน่อยนึง
ได้มาหน่อยนึง
แต่ยังไม่นับอันนี้ไม่นับนะมาเล่นปลาเกม มีมีกระเป๋า ได้กระเป๋ามา
โดนโดน ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นไงมาดูกัน โรมันกัดโรมันกัด อ่ะ
โอ้แค่นี้
คุณนะ
เนี่ย เออเอาไว้ ตอนนี้ก็ทยอยเล่นกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ เกมตกปลาของเราวันนี้นะผมรอตัวใหญ่เลย ให้วีเขาเล่นตัวเล็กๆพวกปลาไซคืบพวกปลาคืบอ่ะให้เขาเล่นไปก่อนเดี๋ยวเราเล่นตัวใหญ่เลย เล่นปลาเกมใหญ่อ่ะไม่ได้เกินไม่นานนะได้เห็นเห็นเห็นตัวเดี๋ยวมีตัวให้ดู
มาแล้วหายังหายัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ่าช่วยกันช่วยกันช่วยกันไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น เอาหน่อยตัวแรกเลย เอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อยนะ จับจับจับ รีบอัดขึ้นมาเลยอัดขึ้นมาเลยอัดขึ้นมาเลย อ่า
โอ้ย
เอาไปเอาไปเลยครับ ช่อนช่อน
เร็วดูเร็ว
ช่อนช่อน
เอาอะไรเกี่ยวได้ไหมก่อน
นี่ขอ
เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยนะ
ทางเดี๋ยวขาด
ยังไม่หมดยังไม่หมด
มาว่ะ มาปลาไซว่าไงครับ
ยอมยอมเลยยอม
มีไซด้วยเกมด้วยนะเนี่ย
โอเคครับก็อันนี้จะเป็นส่วนของซาซิมิปลาสดๆเลยนะที่เราตกกันขึ้นมา ในนี้จะมีเนื้อทั้งเนื้อปลาเก๋าแล้วก็เนื้อปลาทรายแดงนะฮะ
มองค่อนข้างยาก
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
เฮ้ยเหมือนมากเลยอ่ะ
อันนี้ครับน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้โหคนหนัง
อันนี้ไต่ก็ทำให้อ่ะ คนญี่ปุ่นไม่กินอย่างนี้อ่ะ
ให้
เอาเลย
โอ้
คืออะไร
ฉุน
แรงแท้เหรอ
นี่ใส่ซอสอีกดิ
ครับมือปราบปลาช่อนนี่มือปราบปลาช่อนมือมือตกปลาช่อนของเรานะฮะ วุ่นวายไปทั้งเรือเลยนะฮะ ชิมดู
จิ้มไปเยอะเลยจิ้มไปเยอะ
นี่มันใช่ปลาไหมเนี่ยเฮ้ยไอ้ เป็นคนยังไงเนี่ย
เอา
เป็นไงบ้างครับของดี
ยิ้มยิ้มยิ้มไม่สวยยิ้มยิ้มเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหแล้วสีวาซาบิอย่างนี้
อันนี้ไม่ใช่วาซาบิ
และอะไรอ่ะ
แล้วมันก็หยิบให้น้องไปชิ้นหนึ่ง
แค่
เอาที่ไหน
อ่า
ไม่ได้เดี๋ยวเลือกไม่ได้
เออ
เอ้ยไม่ได้ให้พี่โอนหยิบพี่โอนหยิบพี่โอนหยิบ
เอาไปนี่ดมอะไรดมอะไร
โดน
ภาษาคนระยอง เขาจะลงด้วยฮิ
เออ
จมูกแหละ เขาไว้ดม
โอ้ยาวแล้ว
ดมฮิ
เอาโอนป้อน
อ่า อ่าผมมาชิมมา
โอ้ย
เขาบอกว่าวาซาบิแรงจ้านเลยเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าไต่ใส่ไปเยอะมาก
เป็นไงบ้างครับ คุณหัวเราะอะไรครับคุณอ่ะ คุณอ่ะ
และสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณอาหารที่ทะเลมอบให้นะครับอย่าเยอะเลยพอ ก็ลุยเลย
Nope.
จากที่ลองไปนะครับผมบอกแล้วว่าวาซาบิ โคตรแรง
ไอวีโดนโดนโดน
ไหน
เฮ้ยโดนดิ
เฮ้ย
เอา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 
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาว่ะงานนี้เรียบร้อยว่ะจันหนี